สวัสดีแม่ใหญ่สอนออนซอนแม่ใหญ่ศรี มื้อนี้มาพบกับไตเติ้ลกินแซ่บอีกแล้วเนาะครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือเนาะครับ เป็นเมนูกับแกล้มหรือว่าสิเอาไปกินกับข้าวก็ได้เนาะครับ แต่มื้อนี้ผมสิเอาไปกินกับข้าวเด้อครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็นำหมูสามชั้นไปล้างเนาะครับ ไปล้างแล้วก็เราก็มาซอยตอนน้อยน้อยนะครับ หรือว่าผู้ใดมักตอนใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่ ผู้ใดมักตอนน้อยก็ซอยตอนน้อยเด้อครับ อ่า ซอยตอนพอดีคำนี่ล่ะครับ นี่เราก็สิได้หมูของเรานะครับ ยกโป้แหน่จักหน่อยครับ บู๊ย สุดยอดคัก ต่อมาเราก็สิมาซอยบักพริก สิใส่บักพริกหยังก็ได้ครับ บักพริกแดงจินดา บักพริก อั่น เหลืองก็ได้ บักพริกขี้หนูก็ได้ครับ ว่าแต่มักครับ ทาง อั่น บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับ บรรยากาศมื้อนี้ร้อนบ่ ทางนี้ร้อนร้อนเด้อครับ ร้อนจนบ่มีหม้องอยู่แล้วเดะนี่ ต่อมาเนาะครับเราก็สิมาซอยหอมเนาะครับเนาะ คิดอยากหลายมื้อแล้วล่ะครับ เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนร้อนก็คือสิแซ่บเนาะครับเนาะ หอมเราก็สิมีหอมเปรย์ หอมรวมเนาะครับเนาะ ก็สิหอมชีเนาะ อย่าลืม อั่น ใบบักกูดเด้อครับ ใส่ใบบักกูดนำแหน่จักหน่อยเนาะครับ นี่ต่อมาเราก็สิเอากระเทียมของเรามาตำเนาะครับ เนี่ยโชว์สกิลแหน่จักหน่อย แล้วก็ตำโลดครับ ตำให้มันแหลกโลดครับ พอตำแล้วแล้วเราก็สินำกระทะของเราไปตั้งไฟเด้อครับ บ่ต้องใส่น้ำมันเด้อ แล้วเราก็สิเอาหมูของเราเนาะครับ ลงไปคั่วในกระทะเนาะครับเนาะ ใส่น้ำแหน่จักหน่อยครับ เพื่อให้หมูของเราบ่ติดกระทะเนาะครับ คันผู้ใดมักแห้งแห้งก็บ่ต้องใส่น้ำก็ได้ครับ เราก็คั่วจน อั่น น้ำมันของหมูมันออกมาพู้นล่ะครับ คัน อั่น น้ำมันหมูมันออกมาแล้วเราก็ตักออกเด้อครับ ตักออกให้มันเหลือน้อยหนึ่งก็พอ คันบ่ตักออกมันสิฟ้งใส่เจ้าของเนาะครับ ยามเราคั่วนะ น้ำมันหมูเราก็สิสามารถไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ครับ ได้ไปเฮ็ดแนวกินไปผัดไปทอด คันผู้ใดมักนุ่มนุ่มคั่วอีกจักหน่อยก็พอแล้วเนาะครับ แต่ว่าผมน่ะมักกรอบกรอบแหน่จักหน่อย เราก็คั่วให้มันจนกรอบกรอบเนาะครับ ก็สิได้เป็นเหลือง ต่อมาเราก็สิใส่ อั่น กระเทียมลงไปเนาะครับ ต่อมาเราก็สิใส่บักพริกที่เราซอยไว้ลงไปเนาะครับเนาะ แล้วก็เราสิผัดให้มันหอมหอมจนข้างเรือนเอิ้นถามว่า โอ้ย ได้หยังกินน้อ พู้นล่ะครับ บัดนี้เราก็สิใส่เกลือกะเอาเด้อ แล้วก็ใส่น้ำตาลแหน่จักหน่อย เพื่อให้เมนูของเรามีรสชาติกลมกล่อมครับ บัดนี้เราก็สิใส่รสดีจักหน่อยครับ กะเอาครับ แล้วก็สิใส่ซีอิ๊วขาวกับซอสหอย แล้วเราก็ใส่พริกไทยป่น แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่ใส่ซอสหอยกับ อั่น ซีอิ๊วขาวเนาะครับ แต่ว่าผมมันบ่มักมันแห้งโพด ผมมักให้มันแฉะแฉะแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ มันจั่งสิแซ่บ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันครับ คนให้มันเข้าเครื่อง แล้วก็ชิมเบิ่ง โอ้ โอเค very good ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เทหอมรวมหรือว่าต้นหอมของเราลงไปเนาะครับเนาะ แล้วก็ผัดให้มันเข้าเครื่องครับ แล้วก็จัดเสิร์ฟครับ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันมื้อนี้ครับ พี่น้องทางบ้านได้หยังกินน้อครับ ฝากกดแชร์ กดไลก์ กดติดตามไตเติ้ลแหน่เด้อครับ หรือว่าผู้ใดมีข้อแนะนำก็สามารถเม้นคุยกันได้ครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย